ค่ะ ลุย จึง
ไปเร็ว ตามจับที่ทันเร็ว ดีกว่า จมน้ำหลายรอบแล้วนะ
หรอนึกว่ามีห่วงยางวันนี้แม่ลืมขอโทษลูก
ยางเขาไม่เอา
แม่ลืม jumper อ่ะ
หน่อยทำไมแค่ดึงแค่นี้
แม่ลืมห่วงยาง อุ้ยเขานึกว่าเขาใส่มาน้ำไง ขอโทษลูกมามาลืม จู้
ไหนแล้ว
โอ้โหติดใจเหรอครับ ติดใจเหรอครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ตุ้ม ไล่จับลุงหน่อยเหรอ
จับโดนจับได้จักรตีแบบ ตายเลย
แปะแข็ง ระวังเท้าเพื่อนระวังเท้าเพื่อน แปะเขาหน่อย แปะได้แล้ว มาม่าขอโทษมาม่าลืมห่วงยางครับ ไปหาเจ๊เจ๊กับพี่ไนตี้เรา จะปีนไปหาพี่
เข้ามาไม่ได้ไง โอ้ระวังระวังระวัง ไปก่อน
พี่หน่อยรับเนาะ
ที่ไหน
ไม่ยอม
ชนป๊าป๊าเหรอ <laughs> เออจุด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  ห้องนี้ก็คือคักอันนี้เป็นห้องแบบพรีเมียมห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ ห้องนี้ก็คึกคักไหนมาดูห้องนี้สิ ห้องนี้คึกคักกันไหม
ไม่คือค่ะ
<laughs> เล่นเกม ว้าวเกมสนุกไหมคะเล่นเกมอะไรกันน่ะ
อะไร
นี่อันนี้เป็นห้อง Centra Family
ไปไหนทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาไปยังไง
เป็นห้อง connect ด้วยนะ
เขาไปยังไงอ่ะ
นี่ connect กับห้องเรา
เข้าไปยังไงอ่ะเข้าไปอย่างนี้ยังไง เข้าไปอย่างนี้ยังไง
นี่เป็นห้องน้ำ น้องอลันลงไปเดินเล่น
เดี๋ยวเขาส่ง ชอบค่ะ
<laughs> ชอบห้อง connect ไหมครับ
ชอบครับ
อ๋อที่ว่าห้องติดกันนี่เหรอ
ครับ
วันหลังมาเที่ยวกันอีกไหม
ครับ
แล้วพรุ่งนี้เราจะไปไหนรู้ไหม
บ้านกับหัว
อุ้ยรู้ด้วยเหรอ คือแบบว่ามันเหมือนกับว่าเราถ่ายรูปมาแล้วแบบเหมือนเรากลับหัวได้อ่ะ
ใช่รู้ครับแล้วไฟมันอยู่ด้านล่างพื้นไหมครับ
อ้าว ใช่ใช่ครับโคมไฟอยู่ด้านพื้นเออทำนี่ได้ไงเนาะ
ไม่รู้ว่าติด ไม่ชัวร์เท่าไหร่เลยว่าติดไหม
มีมายากลแน่เลยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันเนาะ
อลินเข้าไปยังไงอ่ะไม่เดี๋ยวเขาส่งแมปอันนี้ไปให้
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่1 ขวบ ตอนนี้6 ขวบ9 เดือนแล้ว
นาตี้ออกจากแมปนี้ก่อน
โอ้
นาตี้ออกก่อน
<laughs>
ดี
น่ารักจังเลย
เข้าไป ส่งแมปอันนี้ไป
คือว่าเราสอบเสร็จแล้วเนาะเราเลยเล่นเกมได้นะคะใช่ไหมคะพี่อรินพี่เนตี้ก็สอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือสอบคือครึ่งเดียว
กลางภาค
ใช่ครับ
สอบกลางภาค
ยังไม่หมด
<laughs>
เดี๋ยวต้องสอบอีก แมปพิกกี้อ่ะ
น้องอลินมีสีอะไรคะ
สีเขียวกับสีแดง
เขียวกับแดงคืออะไรคะ
แม่กับยาย
อ๋อพ่อแม่เกิดวันพุธยายเกิดวันอาทิตย์
เพราะว่าอันนี้เป็นลูกกัน
แล้วน้องรันน่ะแล้วน้องรันน่ะ
อันนี้เป็นลูกกัน ม่วงกับเหลืองเป็นพี่น้องกัน
อ๋อพี่น้องกัน
ที่รักกันมากๆ
อือหือรักมาก
อันนี้เป็นแม่น้องกันไอ้แม่ลูกไม่ใช่แม่น้อง หลังนั้น ดึงขามาเลย ดึงขาเลย ดึง
สีอะไรครับ น้องรันมีสีอะไรครับ หุย <laughs> กระโดด หุยสีอะไรสวยจังเลย
จะไปเบียดพี่อลินทำไมลูกอลินเหยียบเข้ามาหน่อย
นอนหมอนเดียวกับพี่
อลินเหยียบเข้ามาหน่อยเดี๋ยวโดนน้องเบียดลูก เหยียบเข้ามานิดนึง
กลัวเปล่าลูก กลัวเปล่า
นี่ตัวนี้ไหมตัวนี้ไม่น่ากลัว มาไปดูกัน จับได้ ไหนจับได้ไป ไม่ต้องกลัว
<laughs> หาป้าถ่ายรูปป่ะ อ่า น้องลาน
รอก่อนอ่ะพี่ถ่ายรูปอยู่
<laughs> โอเคค่ะ
อายืนกับพี่พีอ่ะพี่พียืนเป็นเพื่อนอ่ะ
<laughs> ขำอะไรครับขำอะไรครับ ขำตัวไหนหาว อ่ะเขาไปถ่ายรูปป่ะ เขาไปถ่ายกับพี่จูนะ เออกลัวเหรอกลัวเหรอ
นี่คือเรื่องของเรา ที่อยู่ เราที่เราแก่เล่น ขอตามไปที่กัน ดูเท้าของเราครับ
ไม่น่ากลัวดู
อลินมานี่อลินมาตรงนี้ ตรงนี้การเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ผ่านเลยเนี่ย ผ่าน เขาก็บอกระวังด้วย ของไทยก็ เอาแบบ